สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรก ที่จะมา แต่งหน้าให้ดูนะคะ มาลองรองพื้นกันเลยนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อของอิตาลีนะคะ เราจะมาทดลองกันเลยค่ะ รองพื้นกันนะคะ จากนั้นค่ะใช้แป้งพับนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากที่เราเกลี่ยแป้งเกลี่ยรองพื้นแล้วนะคะ แท็บเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้แป้งพับนะคะ นี่เป็นโทนสีเนื้อของเรานะคะ ทาให้ทั่วหน้านะคะ อันนี้เป็นการแต่งหน้าครั้งแรกเลยนะคะ อย่าดราม่ากันนะคะ เพราะว่า อุปกรณ์ยังไม่ครบนะคะ ในการไฟเอ่ยทุกอย่างนะคะ คือเป็นการครั้งแรกของเราจริงๆ ก็คือเอาน้ำแป้งฝุ่นนะคะ มาทั่วหน้านะคะ ขอบตาด้วย เพราะว่าขอบตาเราจะเป็นคนขอบตาคล้ำ ด้วยนะคะ เปลือกตาด้วยนะคะ ให้ทั่วหน้าเลย นี่นะคะ ทั่วหน้าแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ก็จะ คือขอบตาเราจะเป็นคนขอบตาดำมากเลยค่ะ ลงสีเข้มนะคะ เป็นรองพื้นสีเข้มนะคะ ที่ขอบตาดำ นี่นะคะ เป็นรูป ตัวสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เปลือกตาด้วย สีจะได้แบบว่า ติด อายแชโดว์จะได้ติดแบบว่า สีชัดนะคะ เกลี่ยด้วยมือนิดนึง จากนั้นค่ะ ก็ใช้ พับนะคะ เกลี่ยอีกทีค่ะ คือ พับจะเกลี่ยง่ายกว่ามือนะคะ อ่ะฮะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ เกลี่ยให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาลงอายแชโดว์กันเลยด้วยสี เนื้อนะคะออก สีเหลืองนะคะ ออกเหลืองๆนะคะ สีครีม จากนั้นค่ะ เป็น สี แดงประกายส้มนะคะ ทาทั่วเปลือกตาค่ะ ทาออกมาหน่อยหนึ่งให้แบบว่าดูตาเฉียวขึ้นนะคะ ทาใต้ล่างด้วยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็น สีดำนะคะ ประกายค่ะ ทาให้ชิดขนตาเลยนะคะ แล้วทาออกมาให้ดูตาเฉียวยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะจะเป็นแบบสีเหลืองประกายนะคะ คือเหลืองทองอะค่ะ แล้วก็ กรีดตานะคะ กรีดตายกขึ้นหางยกหางขึ้นแล้วก็ใต้ตาด้วยครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งตานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นค่ะมาปัดมัสคาร่ากันเลยค่ะ แล้วก็ตาล่างด้วยนะคะ ปัดมัสคาร่าตาบนและตาล่างค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ แต่งให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะ เราไม่ต้องเขียนคิ้วมากเพราะว่าคิ้วเราเยอะอยู่แล้วนะคะ เป็นรูปอยู่แล้วนะคะ เป็นเขียนคิ้วธรรมดาค่ะ 30 บาทตามตลาดนัดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็จะปัดแก้มนะคะ ด้วย ส้มประกายค่ะ เวลาปัดนะคะให้ยิ้มนะคะ แล้วก็ปัดจมูก นิดนึงปลายจมูกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมแต่งกับไม่ได้แต่งข้างนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะ เรามาแต่งข้างนี้กันเลยดีกว่าค่ะ นี่ไปแต่งมาแล้วนะคะ จากนั้นจะมาไล่โครงหน้านะคะ ไฮไลท์โครงหน้านะคะ ไปแต่งสองข้างมาแล้วนะคะ ไปแต่งอีกข้างหนึ่งมาแล้วนะคะ ไฮไลท์จมูกด้วยค่ะ ซึ่งจมูกเราไม่ค่อยมีนะ จากนั้นค่ะเป็นลิปนะคะ เป็นลิป นูด ออกส้มๆนะคะ พีชนะคะ ออกพีช จากนั้นจะเป็นลิปกลอสนะคะ ทาทับอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ชอบกันหรือเปล่า เป็นแต่งตาแบบเฉียวๆ